เรามักคิดว่าอวกาศที่ว่างเปล่าคือความไม่มีอะไร แต่ในความเป็นจริงแล้วความว่างเปล่านี้กลับเต็มไปด้วยปรากฏการณ์ที่น่าทึ่ง และพลังงานมหาศาลมันคือแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจพื้นฐานของเราเกี่ยวกับจักรวาล ตามหลักกลศาสตร์ควอนตัมแม้ในอวกาศที่ดูเหมือนว่างเปล่าที่สุด ก็ยังคงมีอนุภาคเสมือนเกิดขึ้น และหายไปอย่างต่อเนื่อง ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าอนุภาคเสมือน ซึ่งก่อให้เกิดพลังงานที่เรียกว่า พลังงานสุญญากาศ หรือพลังงานจุดศูนย์ พลังงานนี้ไม่ได้มาจากสสาร หรือรังสีใด ๆ แต่เป็นพลังงานที่แฝงอยู่ในโครงสร้างของอวกาศเองมันคือพลังงานพื้นฐานที่สุดที่ดำรงอยู่ในทุกจุดของจักรวาลแม้ในที่ที่ไม่มีอะไรเลยก็ตาม พลังงานสุญญากาศนี้มีคุณสมบัติพิเศษคือมันสร้างแรงดันเชิงลบที่ผลักดันให้อวกาศขยายตัวออกไปนี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นสาเหตุหลักของการขยายตัวของจักรวาลที่เร่งขึ้น พลังงานมืดซึ่งเป็นปริศนาใหญ่ของจักรวาลก็ถูกสันนิษฐานว่าอาจเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงานสุญญากาศนี้เองมันคิดเป็นสัดส่วนถึงประมาณ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั้งหมดในจักรวาล การทำความเข้าใจพลังงานสุญญากาศจึงเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาการกำเนิดและวิวัฒนาการของจักรวาลมันช่วยอธิบายว่าทำไมจักรวาลถึงยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วขึ้น แม้เราจะยังไม่เข้าใจพลังงานนี้อย่างถ่องแท้แต่การค้นพบนี้ได้เปลี่ยนมุมมองของเราต่อความว่างเปล่าไปอย่างสิ้นเชิงมันไม่ใช่แค่พื้นที่ว่างเปล่าแต่เป็นแหล่งพลังงานที่ทรงอิทธิพลที่สุด ดังนั้นความว่างเปล่าที่เราเคยคิดว่าไร้ค่าแท้จริงแล้วกลับเป็นแหล่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลมันคือพลังงานสุญญากาศที่ขับเคลื่อนการขยายตัวของอวกาศและเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้จักรวาลเป็นอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ การศึกษาพลังงานนี้ยังคงดำเนินต่อไปเพื่อไขความลับที่ซ่อนอยู่ในความว่างเปล่าอันน่าทึ่งนี้